สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรนะคะ ว่าเทวดาประเภทไหนจึงจะสามารถทราบได้ว่าบุคคลใดนั้นเป็นพระอริยบุคคลขั้นใด เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ว่าต้องเป็นเทวดาที่มีอภิญญา จิตของท่านจึงจะมีศักยภาพทราบได้ว่าองค์นี้องค์นั้นเป็นพระอริยบุคคลและเป็นพระอริยบุคคลขั้นใดบ้าง ถ้าเกิดเป็นเทวดาทั่วไปก็อาจจะทราบได้แค่ว่าองค์นี้ เทวดาองค์นี้มนุษย์ท่านนี้เป็นพระอริยบุคคล แต่อาจจะไม่ทราบขั้นก็ได้ เพราะเห็นแต่แสงสว่างแห่งบุญ แต่ไม่สามารถแยกประเภทได้ ดังนั้นก็ต้องเป็นเทวดาที่มีอภิญญา ถ้าเกิดเรามีบุญที่ได้รับการสื่อสารจากเทวดามากระซิบบอกหรือมาฝันบอกว่าให้ไปทำบุญหรือให้คอยคบหากับบุคคลท่านนั้นท่านนี้ไว้ เพราะท่านเป็นพระอริยบุคคลเป็นเนื้อนาบุญ ก็ให้ทราบไว้เลยว่าเทวดาที่มาบอกเรานั้นท่านเป็นเทวดาผู้มีอภิญญา หรือไม่ตัวท่านเองนั่นแหละก็เป็นพระอริยบุคคลแล้ว ก็จึง จะถือได้ว่าเราก็เป็นผู้มีบุญอีกท่านหนึ่งที่ได้รับการบอกต่อว่าท่านใดเป็นพระอริยบุคคล เพราะ โดยปกติแล้ว ลำพังตัวเราเองที่เป็นปุถุชนไม่สามารถทราบได้เลยว่าท่านใดเป็นพระอริยบุคคลได้บ้าง ถ้ายิ่งเรารู้ว่าท่านใดเป็นพระอริยบุคคล การทำบุญของเราก็จะยิ่งง่ายขึ้น จะยิ่งมีอานิสงส์มากขึ้นเมื่อผู้รับทานนั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์จากกิเลสแล้ว จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูน